สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล สโมสรอาร์เซนอลนะครับยังคงเดินหน้าอย่างเต็มที่นะครับในการต่อสัญญานักเตะคนสำคัญของสโมสรออกไปอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยล่าสุดมีรายงานข่าวนะครับกำลังเจรจาต่อสัญญานักเตะกองกลางนะครับวัยสามสิบปีอย่างเกนิช ชาก้าออกไปอีกสองปีนะครับ โดยชาก้านะครับในฤดูกาลนี้สามารถสร้างผลงานให้กับต้นสังกัดอาร์เซนอลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ โดยลงสนามไปแล้วทั้งสิ้นนะครับทุกนัดในลีกนะครับยี่สิบสี่นัดทำได้สามประตูกับห้าแอสซิสต์ ถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญให้อาร์เซนอลนะครับยังคงรักษาตำแหน่งจ่าฝูงได้จนถึงปัจจุบันนะครับ และถือเป็นฟอร์มการเล่นนั้นยอดเยี่ยมของนักเตะนะครับตั้งแต่ย้ายมาจากกับบักนะครับในปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบเก้า ล้านปอนด์มิเกล อาร์เตต้านะครับได้พูดถึงชาก้านะครับว่าเกนิช ชาก้านะครับถือว่าเป็นกำลังสำคัญของอาร์เซนอลนะครับไม่ใช่แค่เพียงในสนามเท่านั้นแต่เกนิช ชาก้านะครับยังมีอิทธิพลในห้องแต่งตัวอีกด้วยนะครับและยังคงเป็นแรงนะครับผลักดันให้นักเตะดาวรุ่งของสโมสรนะครับสามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้และเจ้าตัวเองนะครับยังเป็นที่รักของเหล่าแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับหลังจากผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนะครับก่อนหน้านี้ ที่ชาก้านะครับค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนักนะครับกับแฟนบอลแต่ด้วยความทุ่มเทของเจ้าตัวนะครับทำให้ชนะใจเหล่าแฟนบอลอาร์เซนอลได้สำเร็จนะครับแน่นอนว่าเกนิช ชาก้านะครับจะยังคงเป็นนักเตะที่อยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวของมิเกล อาร์เตต้าต่อไปแน่นอนนะครับและการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับเพราะในตัวนักเตะเองนะครับอย่างเกนิช ชาก้านะครับก็พร้อมที่จะฝากอนาคตไว้กับสโมสรที่เขารักอย่างอาร์เซนอลต่อไป ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับของชาก้านะครับที่แสดงให้เห็นนะครับว่าเขา มีความสำคัญกับอาร์เซนอลมากแค่ไหนนะครับในฤดูกาลนี้ แล้วก็ต้องติดตามมาดูนะครับว่าสัญญาฉบับใหม่นะครับของเกนิช ชาก้านะครับจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับอาร์เซนอลประสบความสำเร็จในการต่อสัญญานะครับกาเบรียล มาเตลลี่นะครับและล่าสุดก็มีข่าวนะครับว่าตกลงในส่วนของการต่อสัญญาฉบับใหม่กับบุกโยซาก้าก็ถือเป็นมิตรหมายดีนะครับที่สโมสรอาร์เซนอลนะครับประสบความสำเร็จในการต่อสัญญานักเตะนะครับคนสำคัญของสโมสรออกไปนะครับถือเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับในการต่อสู้ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับและก็ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ